สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หนังก็จะเถียงนาไปเบิ่งกัน
เริ่มขุดเสาเอกแล้ว
เริ่มคุดเสาเอก
เราแรกแล้วเริ่มแล้วครับ
เริ่มกับเมื่อยละ คุดบอลทอใส่อยู่นี่
วางไว้นี่แล้วบ่ห้ามปล่อยหนึ่งสองสาม
เก่ามันอยู่ไหน
อันนี้มันก็ม้างมาแต่เถียงหน้าผู้วิเพิ่นมันก็เลยสับสน
มันอยู่นี่
ขุดทำอะไรอ่ะ
ตอกเสาเถียง
แบบนั้น
แม่นอาจจะได้กอดเสาเถียงนะ น้ำตาตกลงโจกจากบก
เลิกร้อง
ปล่อยไอ้ปล่อยยับไอ้นะ
โอ้มีแต่ต่อหยาไป
ที่เสียมถึงเขา
พอเจอต่อหยาจบเลยป่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เบ้งเอาเสียมมากันหน่อยเสียมนี่
เว้นเสียมไปละ
เสียมถึงเขา อย่าเลยครับทุกจุด
เมื่อยบ่ลูกพี่
เสียมมันจับอย่างไรกันนะเสียมไอ้ซับบ่ขาดป่ะ
เนี่ย
หยานี่ไหม
เอามันหอบขึ้นใจเลยดิ
เออ
หอบเดียวมันว่า
ซับหยาบ่ได้เด้อนี่นะพุทธนนท์นี่
บ่ดี ตีให้เดี๋ยวนี้
โอ้เอียงเอียงเสียงเสียง เสานี่
บ่ถืออีกเลยนะ อันตัวนี้ได้ยุ่นกองไตกับกองไต
จักบาก
ตัวนี้ไปนี่แม่นยุดดิ นั่นไปหั่นกับแม่นยุดคือไปพุ่น
เออมันเทิกละหันเทิกละละเทิกละต้นนี่
มาตีเลยสัน มันตะปูมันลองดูเจม
เก็บมาลูกตะปูมาค้อนตีมา
มาตีดู
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรคะ
เขาจะเอิ้นยังไงแม่ตีคือวะเออตี
ตีขาง
ตีค้าง ค้างคือที่เราจะปูไม้อ่ะปูไม้ไว้นอนอ่ะ เออไอ้กับบูกัน เอาแม่
เอายกขึ้นดู
มันเหลือตั้งหลาย เอาไปอีก
เอาละ
เออ มันบ่เจ็บ
เกมลูกมาจับถ้อยกันแม่ลูก
อ๋อใส่หันเสาผิดฟัง แต่ว่ายังมันคือบ่เจ็บสักเทียววะ
เอาวัดมาดูนี่2.50 เมตรมันอยู่หม่องใดบัดนี้
เดี๋ยวหูนี่หูนี่
เกมมาดู
แกไปวัดก่อนนะ
เอาซะเอาก้อนตีเอาตะลับเม็ดมาลูก
เอารับเม็ดมา
บอกว่าบ่ตรงเลย
โอ้ยบ่ลงบ่ขึ้นหรอก ทำนั่นละ
เอาลองมึงดู
บ่ห้ามมันนะ ฟังไม่อะไรแบบฟังไม่ซีซี
แรงมันจะมาแล้ว
ปันกันกิน โอ้ย ทำขนมมันจะกระแย่งกันได้เลย
เอ๊ะเขาในบ่ดูนะ
บุญมาหด
อู้บุญบาดบุญบาดบุญบาดด้วย ผมหลอกกับผม
เกมดึงไว้ดูลูกฟังนั้นน่ะ
โอ้ยยังตก
ใกล้เคียงบ่
เถียงนาใกล้เสร็จแล้วครับ
มันก็สิบ่ได้ไปใส่อาศัยเอียน
ตอนนี้ก็สักประมาณ
ส่ง 60%
40%
เออข้างบนยังไม่ได้มุงหลังคา
อืม
ถ้าเสร็จนี่เราก็ไม่อยู่เลยแล้วเนี่ยแต่เราคงอยู่ตอนเสร็จไม่ทัน
เออ เราได้กลับวันนี้
ใช่ คลิปทำเถียงนาเราคงจบแค่นี้แหละ
อ้าวอ้าว
สาดใส่น่องหมดเลย
บอสขาดใช่บุญ
เออ
เฮ้เฮ้เกมดึงน้องขึ้นฟังพี่ ไอ้แบงค์ขึ้นฟังพี่ไอ้แบงค์เออ ขึ้นมาขึ้นมา
เออมาขึ้นได้
หนึ่งสองใช่ไหม
ขึ้นมา
มันปีนเองได้
โอ้ยหามเลย
<laughs>
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้น
ขึ้นมา
เกมดึงขึ้นน้องขึ้นเลยไหม มากเสยว่ะ
มันยังเล่นแต่ลูกมันไม่ได้ขึ้น ขึ้นมาไอ้
บ่ได้สลดเลยมากเสย
ว่าเกมไอ้เอาเทกระคู่ดู เทกระคู่เทออก
ใกล้ละใกล้ได้ที่อยู่ละ เดี๋ยวเราทำบ้านปูนตรงนู้น
เททิม
อันนี้ก็คือทำไว้ชั่วคราว
ทำไว้เฝ้าปลา
เทไปเลยเททิมเททิมพอแล้ว เทเทเทเออพอปล่อยไปเลย ขนาดมึง
เนี่ยเราน่าจะมุงนี่เสร็จละเราได้กลับ ลองยืนมันก่อน
เออยืนเบิ่ง มาพี่เอามองนี้นะ มองพี่มันเปียกแล้วทางนี้นะ ไปไปทางนี้อย่าไปทางนั้นมันเปียกมันบ่แห้ง
หอดแล้ว
ฮอดพอดี
หอดพอดี
เออ ทุกขึ้นมามันทุกข้าวผมดู
ฮะ
ข้าวเออ
เพื่อไป
ได้เนาะ
ได้
ได้เพื่อลบ
มาเองเด้อบาดนี้เด้อ
ได้อยู่แล้ว พอดีแล้วนี่ มันเหลือหลายอยู่
เปียกสุดท้ายไอ้ เด็ดสุดท้าย
แสบอยู่
<laughs> เป็นอะไรอ่ะ
สังกะสีบาด
โอ้ไหลโจกโจกเลย เดี๋ยวมันก็หยุด อย่าไปบีบมัน
หัวอยู่ตรงนี้แหละนาง
ในพวกนี้ทำอะไรเนี่ย
หัว
เลือดเลือด
เล่นเลือด
ยังไงเลือด โคตรเยอะ เต็มบันไดด้วยเต็มมาเลย
โอ้ย
ไงตอนนี้เลยจะกระเบื้อง
อย่าไปเล่นสิ
ขาว
หัวกระยามแล้ว
บันไดไปแล้ว
มันก็สิบ่หัวตลอดที่
นี่ไงตรงบันได
ลงไปบ่หัวดอกลงมา
แล้วโป๊ะลงพื้นนะบุญเกมลงพื้นด้วย
เต็มไปเลยมันเยอะไปเต็มเนาะ
เอาคือมันสังกะสีบางนี้นะไหลเป็นทางเลยเดี๋ยวนี้
นายสั่งยาว
บ่
สั่งยาวมาอีก10 เซนนี่คุมใต้ทุกใต้
เลยเป็นทางเลยว่ะลูก
แม่นบ่
ไปดูก่อนนะ
มันออกบ่มันออกหยุดบ่
ตักเดียว
เดี๋ยวมันก็หยุดแม่
หยุดแล้ว
หยุดต่อพระคาดสิ
ไก่ของใจเยอะนะ
เขาตกเครื่องบินเลยเลือดไหล
จังโมงแล้วหั่น
อาบนึง
บ่าย 3แล้ว
ไปไป
มึงผู้เดียวดอก แล้วอีดอกมึงผู้เดียว
กระโดดลงไปแล้ว
มันยืนหนึ่งสี
ช่างโลก
เล่นน้ำ
ไอ้โดกกระโดดแล้วโดดขาหักได้
โอ้ย
มันสูงอยู่อย่า
บ่ได้ซ้ำสิได้
ไอ้บริษัทซุปเปอร์แมนใส่ซุปเปอร์แมนพอจังเห็นดก ใส่ซุปเปอร์แมนนั่น บริษัทมาพี่ห้องจะสูบนะ